จะมี challenge ให้แฟน
Challenge
วันนี้ที่นี่จะให้แฟนใช้เงินแค่500 บาท
500 บาทแต่500 บาทมันซื้ออะไรได้บ้างแล้วก็กินอะไรได้บ้าง
ผัดไทยร้อนๆผัดไทยร้อนๆเลย
เอา120 บาทนะครับแตงโมปั่นเท่าไหร่ครับ
นี่
โอ้ย โห นุ่มๆแล้วก็ โอ้ยละลายหมดเลยอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบว่าว
ไอมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย
เฮ้ย น้อง
มันคือแพะแคระครับ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะสวัสดีครับทุกคนลุงเหยอเกาหลีนะครับนี่วันเสาร์อาทิตย์มีตลาดที่เปิดอยู่ด้วยจริงๆแล้ว ตลาดที่วันนี้ไปคือเป็นตลาดน้ำเลยนะครับก็ค่อยไปแค่ที่เดียวคืออัมพวาคือไม่รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนแล้วมีอะไรบ้างสวัสดีครับ ไปตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ เราให้ทุกคนได้แล้วเราก็ดูเร็วแน่นอนว่าตลาดที่วันนี้ผมไปคือที่ไหนใช่ครับตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ
น่าจะมี challenge ให้แฟน
Challenge
ใช่
มี challenge ยังไงว่า
เดี๋ยวถึงตลาดน้ำแล้วน่าจะบอกอีกทีหนึ่ง
โอเคถ้าพูดอย่างนี้ก็มีรู้สึกอึดอัดเลยนะ
ไม่หรอกไม่ยากขนาดนั้นแต่จะทำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> โอเค โอเค อะไรอ่ะ โอ้ย โอเคงั้นก็จะไปดูกันนะครับโอเคทุกคน ขึ้นแท็กซี่มาประมาณ 30-40 นาทีโอ้โหไกลอยู่นะโอเคยังไงก็ถึงแล้วนะครับที่ไหนตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับโอ้โห่
ใช
ไอ้คุณเยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไงคะ
ใช่แล้วเนี่ยตลาดนี้นะครับตลาดนี้ก็แค่เปิดช่วงวันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าใครๆอยากจะมาก็เดี๋ยวต้องมาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียววันธรรมดามาไม่ได้มันไม่เปิดด้วยนะครับโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ วันนี้นามี challenge ให้แฟนไงคะจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
เงินเฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะ
เงิน ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
วันนี้ที่นี่จะให้แฟนใช้เงินแค่500 บาท
500 บาท
ใช่
ใช้เงินได้แค่500 บาทไหนเนี่ยตลาดนี้เหรอ
ใช่
โอเค ใช่หมดเลยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ดูกันนะครับจะ500 บาทมันซื้ออะไรได้บ้างแล้วก็กินอะไรได้บ้างโอเคเดี๋ยวให้ดูนะครับไปไปไป
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ หากซื้อแอลกอฮอล์
โอ้โห อุ้ยใหญ่อ่ะอุ้ย
ปลาเผา
ดูสิ อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ยใหญ่มากอ่ะไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อ่ะถ้าปลาย่างเท่าไหร่ครับ260อ๋อประมาณ200ถึง300 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวไปเข้าไปดูก่อนอุ้ยน่ารัก
เนี่ยน่ารักน่ารักอ่ะ
นี่กระโปรงน่ารักเกียร์
ซื้อให้หน่อย
มีได้มีเงินแค่500 บาทอย่างเดียว
เดี๋ยวบอกว่าพอไง
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้ไม่รู้ว่าเราก็เท่าไหร่เดี๋ยวทำก่อนไหมโอเคโอเคถ้าไม่เกิน50
น่ารักดี
บาทเดี๋ยวจะซื้อให้
โอ๊ย
กระโปรงข้างนอกมันเท่าไหร่ครับที่ฟ้าๆนั่นนะครับ
690 บาท
690 บาทโอ้โห
รอ
ใส่ได้2แบบค่ะ
อ๋อ อ๋อหกห้า นั่นแหละเห็นป่ะ650
เกินงบค่ะ
เกินงบค่ะขอโทษนะคะขอโทษด้วยนะคะมันซื้อไม่ได้จริงๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าตัวนี้มีของกินเยอะมากก็เลยก็ไม่รู้จะมองอะไรก่อน มีอะไรก็น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ มีโดนัทตัวนั้นนะครับมีโดนัทด้วย
คุณจะไม่ซื้ออะไรเหรอคะคุณ
ไม่อยากกินอะไร ไม่อยากกินอะไรครับ
เลือกเลยค่ะฉันมีงบให้คุณไง
โอเคอ่ะพี่เลือกเลยนะ
โอเค
แฟนดูสิอันนี้มีด้วย ปลาย่างอ่ะ อันนี้280 202 20 180 140 200
มีหมูกรอบด้วย
อุ้ย นี่หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบแบบเนี้ยดูสิ ข้าวหมูเยอรมัน
เจ้าเหรอคะ
อันนี้250มัน ไม่ได้ มันเยอะ
เอานี่
เงินงบเรามันแค่มี500 บาทเอง
นี่ไง
อันนี้
จะกินอะไรกันแน่
หอยจ้อมีหอยจ้อด้วย
เอาไหมน่ากินอยู่นะ
เอาไหมเอาไหม
น่ากินอยู่นะใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยว เขาจะกินน่ากินนะ
เอาไหมใหญ่มากเลยนะ
เอา เขาจะเท่าไหร่ครับ
130
130เงินกับเรามันมา500 บาทนะอันนี้ก็
ร้อยแบบนี้
แต่นายอยากกินนะ
130 ฮะ
แต่นายอยากกินนะ
อดทนหน่อยนะครับผมอยากไปดูก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวเฮ้ย หมูหวานอ่ะไอหมูหวานใช่ไหม
ใช่
หมูเดียว
ปลาน่ากินมากถ้างั้นคุณก็ซื้ออะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ซื้อได้ครับแป๊บนึงค่ะ
โอ้ยนี่น่ากินนะ
แฟน หอย
จะเอาไหม
ไอ้แมว
อ๋อ เอ๊ะหมูสะเต๊ะไหมหมูสะเต๊ะ
ฮะ
หมูสะเต๊ะ
เออหมูสะเต๊ะอะไรอ่ะหมู130ให้แฟนเลือกเอาหอยจอไหมหรือว่าเอาหมูสะเต๊ะ
ไม่แฟนเลือกเลยนะเลือกแล้วแฟนไม่เลือกไง
โอเคอันนี้ก็ได้หมูสะเต๊ะ
โอเค
เอาชุดเล็กนะครับชุดเล็ก
กลับบ้านทางนี้ครับ
ทางนี้นะครับทางนี้ครับผม หมูสะเต๊ะก็ไม่ได้กินมานานมากแล้วนะครับจริงๆอ่ะโอ้โห แฟน แล้วก็ขึ้นเรือได้ไหม
ขึ้นเรือในงบ500พอไหม
ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ รู้ไหม
น่าจะคนละประมาณ80 บาท
คนละประมาณ80 บาท ขึ้นเรืออันนี้มัน ก็ไม่รวมกันได้ไหม500 บาท
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรวมกันแล้ว มันก็กินอาหารไม่ได้นะ
อย่าง นั้นน่ะพี่ขึ้นคนเดียวนะโอเคไหม
ไม่ได้นะ จ่ายตังค์เลย
โอเค
จะไปแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
คือคิดว่าเมื่อกี้กินอย่างเดียวอย่างเดียว ขอบคุณครับ
คุณต้องวางไว้ก่อน
เอาผัดไทยไหม
ก็ได้
ผัดไทยผัดไทย อุ้ย
เอาไหมกุ้งก็น่ากินนะ
อ๋อ คุณก็น่ากินเลยอ่ะ ผัดไทยนี่ไง จานละเท่าไรนะครับ อ๋อ ผัดไทยกุ้งนะครับผัดไทยกุ้งหรือว่าผัดไทยกุ้งไหม
อืม
ผัดไทยกุ้งนะครับ จานเดียวครับ
ผัดไทยร้อนๆผัดไทยร้อนๆเลย
โอ้ยคงกินเยอะมากแล้วก็อยากกินทุกอย่างเลยนะครับปลาเผาเอาปลาเผาหรือว่าเอา กุ้งเผาไหม เอาอะไร
ก็ได้
เอาเรื่องอะไรกุ้งเผาหรือว่าปลาเผาอันไหน
ปลาเผา
ปลาเผา โอ้ยได้เลยผัดไทย ยังไม่ได้กินเลยนะโอเคป่ะโอ้ยขอโทษนะครับ
บาทเนี่ย120 บาท
120 บาทเอานี่เหรอ
อ๋ออ๋อกินสองคนไงเอา 120 บาทค่ะ
เอานี่ เอา 120 บาทนะครับ
อันนี้เหรอคะ ค่ะ
ครับผม120 บาทนะครับ ไม่มีครับ คุ้มค่า
ขอบคุณค่ะ
ปลาเผา
ตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่คะ
ตัวนี้แค่เลือก180 บาทเอง180 บาท
ซื้ออะไรได้
แตงโมปั่นเท่าไหร่ครับ40 บาทใช่ไหมครับแตงโมปั่นหนึ่งแล้วก็
โค้กใส่แก้ว
โคกจิโร่หนึ่งนะครับทุกคนถ้า มาเมืองไทยต้องกินแตงโมปั่น
เหลืออีก100จะทำอะไร
100เหรอ พี่จะขึ้นเรือ <laughs> พี่จะขึ้นเรืออยากกินไอติมอ่ะไอติมกะทิ
ไอติม อ๋อโอเค แล้วก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะ
อะไรนะ มันกินทุกอย่างไม่ได้ตอนนี้ก็มันเยอะอยู่นะคิวเขาขนาดนั้นเหรอโทษครับ โอ้ยใหญ่อะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนจะชอบ มันเพิ่งออก
<laughs> หมูอาบน้ำมา
เท่าไหรครับ65 บาท
ค่ะ
โอเคตอนนี้ซื้ออาหารมาครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ซื้อกี่อย่าง1 2 3อย่างแล้วก็ซื้อเครื่องดื่ม2แก้วนะครับทั้งหมด389 บาทนะครับก็ นี่เยอะนะเยอะอยู่นะเยอะนะ ไม่เปิดใช่ไหม
เปิดฝั่งนี้ค่ะเปิดฝั่งนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีเปิดปลาใช่
นี่ไง
เอาเนื้อมันออกอย่างเงี้ย
โอ้ย อันนี้ไม่มีซอสหรอ
เออเขาไม่ให้ซอสมาเหรอ ไปขอค่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ปกติมีซีซอสใช่ไหม
ใช่ใช่มีซอสบอกว่าลืมให้ซอสมาค่ะ
โอเค โอเค เรียบร้อย
อันนี้มีซอสอะไรบ้าง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอเค น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มอะไรไม่รู้
น้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่วอันนี้เจียวหอม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วเฉยๆไม่ใช่แจ่วหัว
<laughs> น้ำจิ้มเจียว เดี๋ยวเราชิมกันนะครับโอ้ยเนี่ยโอ้ยใหญ่มากเลยเนาะกัง น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละ อะไรๆก็ จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยทุกอย่างเลย โห นุ่มๆแล้วก็ โอ้ยละลายหมดเลยอ่ะโอ้ยอร่อยอ่ะ โอ้น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อืม
หอมนี่ ไอ้คืออันนี้ไง อ๋อจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวนะ
โหระพา
อ๋อใช่ใช่โหระพาโหระพา เอาอีก
อันนี้ต้องกินห่อกับผักค่ะ
ได้ครับ
วิธีกินใช่เขากินห่อกับผักค่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีกินนะคะ เอาผักขึ้นมา ใส่ปลา
ไอปลาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ จีน
อันนี้ไง
แล้วก็ใส่ผัก
โอเคโหระพา
ใช่
แล้วก็นี่
อันนี้ผักชีลาว
เอาผักชีเราโอเค
แล้วก็ อันนี้ด้วยผักชี
อ๋อผักชี โอเค
ใช่คราวนี้ก็ราดน้ำจิ้มค่ะ
นี่ก็โอเคเนาะ
ใช่ ก็ห่อคนเกาหลีห่อ
อ๋อเหมือนกันเลยเนาะห่อเหมือน่ที่คนเกาหลีทำเลยเนาะ
ชำนาญอ่ะใช
อืมอืม
เป็นไงคะ
กลิ่นหอมแต่ละพักเข้าไปแบบทุกอย่างเลยอ่ะโอ้โห ปกตินะครับผมไม่กินปลาที่เกาหลีเท่าไหร่นะครับเจ เวลามาที่ไทยก็ผมชอบกินปลาเพราะว่า ปลาของไทยมันย่างหรือว่าทอดอะไรก็อร่อยหมดเลยจริงๆอ่ะ
แล้วกินน้ำ
อร่อยอ่ะหวานมากอ่ะ
ที่ไทย40 บาทที่เกาหลีเท่าไหร่
ที่เกาหลีเหรอ150 บาทถึง200สุดยอดเลยเนาะ
เอาลองกินอันนี้นะ
โอเค
อันนี้เขาจัดจานมาสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากๆจริงๆครับอันนี้หมูสะเต๊ะนะครับ
สเต๊ะ
เมนูนี้ก็ผมชอบอยู่แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะอันนี้เมนูนี้ชอบมากๆครับไม่ได้กินมานานมากที่เกาหลีไม่มีไงใช่ ต้องกินที่ไทย เห็นปะแล้วก็
ถูกต้องมาก
โอ้อร่อยมาก มีความสุขเลยอ่ะ อ๋อ미쳤다 미쳤어 와 เยี่ยมเยี่ยมเลยชอบมากครับโอเคต่อไปนี่เลยแหละอาหารสัญลักษณ์ของเมืองไทย ชูเมนูนี้ผัดไทยก็ ผมไม่ค่อยเห็นมีใครไม่ชอบเลยนะครับกุ้งสิ ใหญ่มาก ความสุขของเรา เข้าไปในปากเลยนะครับ อ๋อ โอ้ยมาก โอ้ยมากเลย อร่อยมากจริงๆอ่ะอร่อยมากมากเลยอร่อยมากมากเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ
ทั้งหมดนี้ในงบไม่เกิน500 บาทแค่300กว่าบาท2คนอิ่มมาก
อิ่มมากแน่นอนใช่
จะอิ่มได้ใช่
เปลี่ยนด้าน
คนไทยเขาไม่กลับด้านปลา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อกลับด้านปลาแล้วเรือจะคว่ำ เราก็เลยเอา
แล้วกินยังไงอ่ะใช่ยังข้างใน
อย่าทำให้ดูค่ะ
แบบนี้เหรอ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ตลาดนี้ดังใช่ไหมที่เห็นแล้วก็มันใหญ่นะ ใหญ่แล้วก็
ได้
แต่ไม่เหมือนอัมพวาเลยอ่ะมันดูเหมือน local มากกว่าแต่ใหญ่เลยอัมพวาดูเหมือนเรียบร้อยมากกว่าแล้วก็กว้างๆที่นี่บรรยากาศดูเหมือน local มากกว่าชอบเลยอ่ะ แม่ค้าหรือว่าเจ้าของร้านอะไรทุกคนแล้วก็ใจดี มันยิ้มให้แล้วก็มันชวนมาคุยด้วย
จริงๆอาหารไม่ได้แพงมากไง
ใช่ใช่ไม่แพงด้วย ชอบบรรยากาศแล้วตลาดแบบเนี้ยเราคนเยอะ
สะอาดด้วยเนาะ
ดูสะอาดด้วยใช่สะอาดมากเลยอาหารสามอย่าง แล้วก็เครื่องดื่ม2แก้วกินหมดแล้ว385 บาทหายไปหมดเลยนะครับทุกคนดีอ่ะดูสิครับตัวเนี้ยโอ้ยมากอ่ะโอ้ยทุกอย่างจริงๆอ่ะแฟนกับผมก็กินเรื่อยเรื่อยเลยพูดแต่คำเดียวมันอร่อยอร่อยแซ่บๆอย่างเดียวนะครับตังก็เรื่อยอยู่ประมาณ50 95 บาทอยู่นะครับตอนเนี้ยสุดท้ายก็ซื้อทิชชู่มา20 บาทยังเหลืออยู่95 บาทจะซื้อไอติมหรือว่าขนมกินดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าที่นี่มีอะไรบ้างแล้วที่ไหนที่ขึ้นเรือได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับที่นี่เป็นตลาดน้ำอ่ะก็แล้วก็มีที่ขึ้นเรือด้วยนะครับเดี๋ยวดูสิ100 บาทนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ100 บาทเนี่ยเป็นแบบเนี้ย100 บาทชั่วโมงครึ่งเลย
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอก็เลยก็ขึ้นเรือไม่ได้จริงๆแล้วอยากขึ้นเรือแต่ขึ้นเรือไม่ได้อ่ะตังค์ไม่พอ นี่ ดูสิ ที่ข้างในมีอะไรอ่ะ
ไข่แดง
ไข่แดงแล้วก็ข้างในมีอะไร
ไม่มี
มีแต่ไข่แดงอย่างเดียว นี่ไง
ใช่
ข้างในไม่มีอะไรบ้างอ่ะ
เป็นถั่วเป็นถั่ว
ขนมตะโกะ
เออใช่ใช่
โอ้ เนี่ยไอติม
เจ้าเหรอ
ใช่ไหม
เอาไหม
อันนี้เท่าไหร่ครับ30 บาทหรอครับ
เอาอะไร
เอาอันนี้ไงปลาเผา ชอบมากอ่ะเนี่ย
ร้อนมาก
60 บาทหรอครับ
60 บาทค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากอร่อยอร่อยชอบมากๆเลยอ่ะ อร่อยมากๆเลยนะครับ
<laughs> อ่ะคนชิมอันนี้ด้วยอันนี้จะเป็นรวมมิตร
รวมมิตรมีอะไร
มีหลายอย่างค่ะ
อร่อยอ่ะขึ้นเรือจังเลยอ่ะแต่มันขึ้นไม่ได้ นี่คืออะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบว่าวเคยกินไหม
ฮะ
เคยกินไหมข้าวเกรียบว่าวคล้ายๆกับอันนั้นน่ะ
กองจี
ไอ โปรตุเกส
อันนี้ใครยังไงล่ะครับเท่าไหร่ครับ
ลองชิมไหม
อ๋อ
ลองชิมไหม
25 บาท ตอนนี้อ่ะตังเลือกอยู่35 บาท <laughs> ตังเลือกอยู่ ที่ปลาอยู่ใส่ที่ปลา เอาปะ
เอาลองชิมสิแต่ไม่เคยกินไม่ใช่เหรอ
โอเคไม่เคยกินอ่ะ
นี่นี่นี่
อุ้ย ถ้านี่15 บาท นี่สิ โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เขาทำแบบสดๆเลยนะ
ใหญ่กว่าพี่อ่ะใหญ่กว่าพี่เลยอ่ะดูสิ
ลองชิมค่ะลองชิมลองแกะลองชิมมาดู
ใหญ่มากเลย เอาว่ามันรู้จะเป็นยังไงเดาได้นะตัวเนี้ยเพราะว่าที่เกาหลีมีไข่แค่เป็นแบบนี้ด้วย
อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ใช่อาจจะเหมือนกันก็ได้อันนี้ทำมาจากแป้งใช่ไหม
ไม่ใช่
ข้าว
ใช่มาจากข้าว
นั่นแหละ อุ้ย
เป็นอย่างนั้นเลย
ถึงแล้ว
แฟนก็เคยกินไม่ใช่หรออันเนี้ยจำได้ไหม แต่แฟนไม่เคยเห็นวิธีการทำไง
อืม หอมมากดูสิ อันนี้กรอบมากเลยอ่ะกรอบมากดูสิ
อันนี้เขา ย่างเตาถ่านไงมันก็เลยหอม
อืม โอ้ ข้างในมีเวทีด้วย เจ้าครับปังคนเก่ง อยู่ไหม
ว่า ถึงบ้านมันจะเหลือเป็นรูปร่างแบบนี้ไหม
ไม่รู้
ดูก่อนนะ before ดู before ดู after
ไลเดอร์ไปนี่
มันกระต่ายด้วย
อุ้ย
ดูกระต่ายไปได้มายากลไหม
ตลาดน้ำมันมีไข่ตัดด้วยอ่ะตลอดมีหมูอ่ะหมูน้อยอ่ะ กระต่ายด้วย มีแกะด้วยแกะ
แพะ
แกะ
แพะแพะ อ๋อ
ฮะ
อันนี้แพะเอ้ยอันนี้แพะอันนี้แกะ
อันนี้แกะอันนี้เราก็อันนี้เหรอคะ
อันนี้แพะอันนี้แกะ
อ๋อ
งงไหม
ไอ้งงเลยอันนี้แกะอันนี้ก็แพะ
เอ้ยอันนี้แพะอันนี้แกะ
อ๋อ อุ้มได้ด้วยเหรอคะแพะ
น่ารักมากเลย
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย
น้อง
มันคือแพะแคระครับ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย ไม่กลัวด้วย อุ้ย ไอ้
หน้าตาเหมือนกันเลย
อยากทำอะไร
น้อง
ปล่อยมันก็ไม่ไปไหนครับปล่อย
เอาเหรอคะ
มันก็วิ่งตามเนี่ยครับ
จริงเหรอคะเนี่ยมานี่มานี่
น้อง
นี่ดูสิดูสิมันหมาเลยอ่ะ
น้อง น้อง
นี่ตัวนี้ไปไหนครับ
น้อง
โอ้โห อุ้ยน่ารักอ่ะ
ชื่อขนมปี๊บครับ
อ๋อ
อ๋อขนมปี๊บ
ขนมปังกับขนมปี๊บ
ขนมปี๊บโอ้
แกะน้องข้างล่าง
อุ้ย อุ้ยใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ
หน้าตา เหมือนกันอีกแล้ว
โอ้คิว
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะขายอยู่
เขาไหมจะซื้อเหรอ
นี่นึกว่ามันขายอยู่
ตกใจหมดจะซื้อ
อุ้ย เอ้ย
เฮ้ยน้องร้องแล้ว
ลองด้วย
หน้าตาเหมือนลุงยูเลยอะ
อุ้ย บ๊ายบาย ไม่ได้คิดว่ามันตลาดน้ำมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ตลาดใหญ่อยู่นะใหญ่มากเลยนะที่เนี่ยใหญ่อยู่
ใหญ่ มีฝั่งหนึ่งด้วย
โอ้
อันแน่ อายเขา
กำลังจะออกจากโจนหนึ่งนะครับโจนหนึ่งถึงสีตัวนี้แค่ได้ดูโจนหนึ่งถึงสีนะครับตัวฝั่งหนึ่งก็มีอีกด้วยนะครับเงินงบ500หมดแล้ว หมดแล้ว
ให้ได้แค่โซนเดียวนะ
ใช่มีอะไรบ้าง
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาเก็บว่าวดูสิ
อะ อะไร อะ
เขาเก็บว่าวยังไม่ถึงบ้านเลย
อะไรอ่ะ
before ดู before ไม่ถึงบ้าน
โอ้ยมันพังไปหมดแล้ว
ยัง
ไม่เป็นไรมันกินได้อยู่
ระวังระวัง
อุ้ย ว้าวที่นี้ก็มันเยอะ
ทางนี้เหมือนเป็นตลาด
ใช่
แบบตลาดสดมากกว่า
ตลาดสดๆขายของอ่ะที่นี่มันมีขายของอ่ะ
ตลาดใหญ่ หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วเนาะ
เออใช่แล้วจะต้องกลับแล้ว
โอเคข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่วันนี้ก็มาดูตลาดคลองลัดมะยมที่กรุงเทพนะบรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศ local แต่คือมันสะอาดมากเลยนะครับสะอาดมากวันนี้ก็ผมมีภารกิจนะครับคือแฟนผมก็ให้แค่500 บาทอย่างเดียวต้องใช้เงินแค่500 บาทวันนี้ก็ซื้ออาหารหลายๆอย่าง
ข้าวเกรียบว่าวเป็นไงบ้างตอนนี้
เป็นอย่างนี้เลยนะครับ
<laughs>
วันนี้ก็แค่นี้กันนะครับถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะหน่อยก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็แค่นี้กันนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย